โอเค Divergence นะครับ คือลักษณะการขัดแย้งที่ด้านบนลงด้านล่างขึ้นอย่างเงี้ยฮะก็นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Divergence ผมจะสอนอย่างง่ายเลยนะฮะ โอเค มาดูกันนะครับ ต้องเปิดบลูทูธก่อน โอเค นะครับ ปากกาเชื่อมยัง เชื่อมต่อยัง เดี๋ยวรอปากกาเชื่อมต่อก่อนนะครับ นะ ปากกาเชื่อมยังเนี่ย ฮัลโหลวัยรุ่น เอ๊ะ ปากกาไม่เชื่อม สงสัยจะไม่ได้เรียนแล้วมั้งApple Pencil มาละ โอเคครับ มาฮะ เรามาดูสัญญาณการขัดแย้ง Divergence กันดีกว่า <coughs> สำหรับสัญญาณขัดแย้ง Divergence นะครับ ถ้าเกิดว่าด้านบนนะครับ มันลงและด้านล่างมันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับหาจุด buy นะครับ และถ้าเกิดสัญญาณการขัดแย้ง Divergence นะครับ ด้านบนขึ้นนะครับ ด้านล่างลงนะครับ ให้เราหาจังหวะ sell นะครับ อันนี้คืออย่างย่อเลย Divergence นะฮะ อย่างย่อเข้าใจง่ายมากนะครับ ลักษณะอันนี้นะครับ เราให้ดู MACD นะครับ MACD นะฮะ กับในส่วนของแท่งเทียนนะ เส้นด้านล่างนะครับ เส้นด้านล่างคือ MACD นะครับ MACD หน้าตาเป็นไงว่า MACD MACD เป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติว่ามันเป็นความหนาของ volume นะฮะ volume sell นะครับ volume sell เป็นภูเขา volume sell นะครับ เป็นภาษาภูเขา volume sell นะฮะ ค่อยๆมีการแบบว่าค่อยๆมีการแบบ fade ลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ Divergence นะครับ แล้วแท่งเทียนเป็นยังไงบ้าง แท่งเทียน เดี๋ยวมีเขียวมีเขียวเล็กนะครับ มีแดง มีแดง มีเขียวสมมุตินะมีเขียวต่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมกำลังวาดอยู่นะครับ นะครับ
มันบินไปไหนแล้วอะมันน้อย
นะครับ นะ โอเคนะ เดี๋ยวมีแดงด้วยนะครับ มีแดงนะฮะ แท่งเทียนไปเป็นแบบนี้ นี่พยายามวาดอยู่นะให้เข้าใจกันนะ ลายมืออาจจะไม่สวยนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ แท่งเทียนนะครับ
ขอเลขบัญชี
นี่นะฮะ โอเค นะครับ ด้านล่างนะครับ คือสัญญาณ Divergence นะครับ สัญญาณ MACD นะครับ ข้างบนคือแท่งกราฟนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการเขาเรียกว่าทำท่าขัดแย้งแบบนี้ ลักษณะนี้ให้เราฟันธงเป็นว่า buy นะครับ ให้ฟันธงเป็นว่า buy เนาะ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับ <coughs> ในหน้า Forex เลยนะฮะ ตอนนี้กราฟนะครับ สัญญาณของกราฟ การขัดแย้งของมันนะฮะ ให้เปิดเป็น H4 นะครับ โอเค แคปครับ แคปเลย เห็นไหม อันนี้คือสัญญาณอะไรครับ สัญญาณ buy นะฮะ สัญญาณ buy ชัดเจนนะครับ นั่นก็คือถ้าเราดูตาม MACD นะครับ ยอดของ MACD มันจะต่ำลงมันจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับ นะฮะ มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ พูดผิดนะฮะ ส่วนยอดของ กราฟนะครับ ก็จะค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับ นี่นะ เวลาเราตีให้ตีอย่างนี้นะครับ คือเราให้ดูจาก MACD MACD คืออะไร MACD คือไอ้เขียวๆเนี่ยนะฮะ MACD คือเขียวๆเนี่ยนะครับ หรือว่าเส้น volume แต่เราเรียกว่า MACD นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้เหลือแต่ MACD ให้ทุกคนดูแล้วกันนะ บันทึกรูปไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาฟังก์ชันออกให้นะครับ คุณจะสังเกตไหมครับ ตอนนี้เหลือแต่ MACD นะครับ และ MACD ผมเป็นสีอะไรเนี่ย ตอนนี้เป็นสีเขียว ผมเปลี่ยน MACD ผมเป็นสีฟ้าก่อน นะครับ เห็นชัดกันไหมครับท่านผู้ชม <coughs> เห็นชัดกันไหมครับท่านผู้ชมนะฮะมาดูกันใหม่นะครับ นี่นะฮะ มาดูกันใหม่นะครับ ผมบอกเลยว่า คลิปนี้นี่มูลค่าหลักแสนนะครับ ผมบอกเลยนะฮะ คลิปนี้มูลค่าหลักแสนนะฮะ คอร์สหนึ่งอาจจะหลายหมื่นเลยนะ 6-7 หมื่นเลยนะ แล้วมาสอนแบบนี้นี่ผมบอกเลยว่ามีเหยียบแสนนะฮะ มาดูกันต่อครับ เห็นไหมสัญญาณการ MACD นะครับ MACD ยอดของ MACD เนี่ยก็จะมีการทำเขาเรียกว่าทำ high นะครับทำ high ก็คือจากตรงนี้ก็ค่อยๆต่ำลงสูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นนะครับ ส่วนยอดกราฟก็คือแน่นอนว่า new low เรื่อยๆ โอเค และทีนี้เราย้อนกลับมานะครับ ย้อนกลับมาดูในหน้าโน้ตเหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตเลยว่า MACD เนี่ยนะฮะเหมือนกันเป๊ะเลยใช่ไหมนะฮะเดี๋ยวผมทำกราฟไว้ก่อน นะครับ ทุกท่านเห็นไหมฮะ ทุกท่านเห็นจอไหมเนี่ยทำไมไม่มีใครพิมพ์คุยกับผมเลย เห็นจอไหมรู้เรื่องปะเนี่ย สงสัยไม่รู้เรื่องก็ปิดไลฟ์ดีกว่าว่ะเดี๋ยวไลฟ์ใหม่พรุ่งนี้ นะรู้เรื่องไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ย มองเห็นไหมฮะ เห็นกราฟอยู่ใช่ไหมเห็นจอใช่ไหมฮะ <laughs> อ๋อเห็นนี่โอเค พิมพ์ตอบโต้ได้ พิมพ์ตอบโต้ได้นะฮะ พิมพ์ตอบโต้ได้ ต่อมาครับสัญญาณ sell สัญญาณ sell บ้างครับ สัญญาณ sell นะฮะ สัญญาณ sell มาดูสัญญาณ sell กันบ้าง นะครับ โอเค สัญญาณ sell จะ ทำสวยกว่าสัญญาณเมื่อกี้นี้นะ สัญญาณเมื่อกี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ <coughs> มาต่อกันครับแท่งแดงบ้างละแท่งเขียว แท่งแดงนะครับ พิมพ์ตอบโต้กันได้นะฮะ อย่าให้ผมคุยคนเดียวนะ ผมเหงานะ พิมพ์ตอบโต้ได้นะ เห็นชัดอยู่เนาะนะครับ เห็นกันอยู่โอเค ถ้าเห็นกันอย่างนี้มันก็น่าสอนหน่อยนะฮะ นะครับ อันนี้ผมวาดมั่วๆนะฮะ เพราะว่า ให้รู้ว่าเป็นกราฟอะเนาะ น่าจะดูกันออกแหละว่าเป็นกราฟอะ ผมก็วาดไปมั่วๆนะฮะ โอเค สัญญาณ sell นะครับ มันคือความขัดแย้งกันนะครับ นั่นคือด้านล่างเนี่ยมีการทำ new low และด้านบนมีการทำ new high เข้าใจไหมครับ นะเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นตัวหนังสือสีเหลืองๆให้แล้วกันนะครับ ก็อันนี้จะเป็น low นะฮะที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ low นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น high นะครับที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ high นะฮะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ low นะฮะ นะครับ แล้วก็ เอ้ย เขียนผิดเวน มัวแต่ไปจำอันล่าง เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ นะฮะ อันนี้เป็น high นะครับที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น low นะครับ นะฮะ low นะฮะ แล้วก็ low โอเคนะ โอเค ถ้าสัญญาณแบบด้านบนนะครับ ให้เราเตรียม buy ถ้าสัญญาณแบบด้านล่างให้เราเตรียม sell ทีนี้คำถามคือจะ sell เมื่อไหร่และ buy เมื่อไหร่ แน่นอนครับ ถ้าเราบอกว่า จะ sell สัญญาณเกิดมาให้ buy ถูกต้องไหมจะ buy ตรงไหน ให้ buy ตรงจุดที่มันตีบที่สุดนะครับ จุดที่ตีบที่สุดคือจุดนี้นะครับ จุดนี้บวกสมมติวงกลมไว้แล้วกัน นะฮะ แถวๆนี้ นะฮะเมื่อไหร่ที่ตัว MACD มาจนสุดนี้ แล้วเมื่อไหร่ที่กราฟมาจนสุดนี้ แล้วมันมาประจบกันนะครับ เป็นประจบกันอย่างนี้ ก็ให้เข้าสัญญาณ buy ได้ อันนี้เหมือนกันสัญญาณ sell นะครับ เมื่อไหร่ที่ครบ 3 ยอดนะครับ 3 ยอด เอาใหม่นะ ยอด 1 ยอด 2 และยอด3เนี่ย ยอด low เนี่ย3ยอดปุ๊บ ให้เข้าเนี่ยจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ จุดที่ต่ำที่สุดก็คือตรงนี้ ส่วนข้างบนเนี่ยวัดง่ายๆครับ ก็ให้วัดจากในอดีตนะฮะ สมมุติวัดจากในอดีตแล้วตรงนี้คือแนวต้านในอดีตนะครับ แนวต้านในอดีตนะฮะ เดี๋ยวผมเขียนก่อนนะ แนวต้าน บางคนถามว่าแล้วแนวต้านดูยังไง ก็ให้ดูแท่งในอดีตตรงนี้ครับ แท่งเมื่ออดีตชาติที่แล้วนะฮะ สมมุตินะ ชาติที่แล้วนะครับ ว่าชาติที่แล้วเนี่ย แท่งในอดีตเป็นยังไงก็ให้ดูนะครับ แนวต้านเก่า นะครับ แนวต้านเก่า นะ แนวต้านเก่าเท่าไหร่ ก็ให้เล่นตามแนวต้านเก่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันบ้าง ใครอยากได้รูปนี้แคปไปเลยนะครับ ผมบอกเลยรูปนี้นี่สุดยอดมาก มูลค่าหลายแสน เดี๋ยวผมเซ็นหน่อยได้ไหมเซ็นหน่อยได้ไหม พัทวัฒน์นี่ เซ็นหน่อย แม่งคนก๊อป นี่ พัทวัฒน์เป็นไง โคตรเท่ นะฮะ Fbn อีกที นะ เดี๋ยวมีคนนี่อุตส่าห์วาดอย่างสวย นะฮะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม <coughs> แคปครับแคปรูปนี้มีประโยชน์มากนะครับแคปเก็บไว้ได้นะฮะรูป Divergence ที่อย่างย่อให้เข้าใจง่ายๆอย่างย่อนะอันนี้โคตรเข้าใจง่ายนี้ทีนี้กลับมาครับกลับมาที่กราฟนะครับเรามาดูกันนะฮะเรามาดูกันถ้าสมมุติว่ากราฟเป็นแบบนี้กราฟเป็นแบบนี้นะฮะเราจะแคปนะเพื่อที่เราจะวาดไงแคปก่อน โอเคกลับมาครับกลับมานะครับ <coughs> กลับมาจำที่ผมบอกเมื่อกี้ได้ไหมฮะว่าพอมันมีการตีบกันอย่างนี้ปุ๊บนะครับ นะฮะสัญญาณการขัดแย้งแบบนี้ก็คือสัญญาณอะไรครับ buy ถูกต้องไหมเอ่ยสัญญาณแบบนี้คือสัญญาณ buy แล้วเราจะ buy ตรงไหนก็คือจุดตีบของมันตรงนี้ตรงนี้ถูกต้องไหมครับนั่นคือเราจะ buy แถวๆนี้จริงไหม
มันก๊อปวางกันเหรอ
นะฮะเข้าใจไหมเอ่ย ให้ buy ตรงเนี้ยเข้าใจไหมเนี่ยตรงเนี้ยแดงๆเนี่ยแดงๆเนี่ย
ก๊อปวางกันเหรอ